สวัสดีค่ะ จากโครงการในพระราชดำริในรัชกาลที่ 9 และก็รัชกาลที่ 10 ทรงได้สร้างโครงการต่างๆ มากมาย เป็นครูผู้ปิดทองหลังพระ เป็นต้นแบบครูที่ดีนะคะ ทางกลุ่มของเราก็จะนำเสนอโครงการมีทั้งหมด 9 โครงการดังนี้ค่ะ โครงการแรกก็คือเป็นโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรักในการอ่าน เยาวชนมีความรู้ความฉลาด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ต่อไปโครงการที่ 2 เป็นโครงการพระราชดำริส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมในเรื่องของการเกษตร เพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีอาชีพมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นโครงการที่ 3 ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เป็นโครงการที่เทิดทูนพระคุณพ่อส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพทางด้านร่างกายและจิตใจ ต่อไปเป็นโครงการที่ 4 ก็คือเป็นโครงการปลูกหญ้าแฝกเพื่อที่จะปกป้องหน้าดินไม่ให้หน้าดินเนี่ยถูกชะล้างไปค่ะ ต่อไปเป็นโครงการที่ 5 เป็นโครงการแกล้งดิน เพื่อที่จะปรับสภาพดินโดยดินที่เป็นกรดหรือว่าดินเปรี้ยวเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มีความเป็นกรดหรือว่าเปรี้ยวมากที่สุด แล้วก็หาวิธีในการปรับปรุงดินนะคะ ต่อไปเป็นโครงการที่ 6 โรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์อย่างเช่น โรงเรียนจิตรลดา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โรงเรียนวังไกลกังวล เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของเด็กที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารให้มีความรู้ แล้วก็สามารถที่จะมีความรู้เทียบเท่ากับในเมืองได้ค่ะ ต่อไปโครงการที่ 7 เป็นโครงการฝนหลวงในรัชกาลที่ 9 เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาความแห้งแล้ง เพื่อที่จะทำให้ท้องถิ่นท้องที่ต่างๆเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ต่อไปเป็นโครงการที่ 8 โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร โดยส่งแพทย์ส่งพยาบาล เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อที่จะไปช่วยราษฎรที่อยู่ห่างไกล ต่อไปเป็นโครงการที่ 9 โครงการกังหันไทยพัฒนา เป็นโครงการที่ปรับสภาพน้ำเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีค่ะ ทางกลุ่มของเราก็ขอจบการรายงานเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ